ในช่วงเวลานี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ในวันที่ เก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ก็จะเปิดฉากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการ ขอเชิญชวนประชาชนคนไทยเป็นเจ้าภาพที่ดี รวมถึงส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทองบนผืนแผ่นดินไทยค่ะ
ในส่วนของสนามหลักในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ก็คือสนามราชมังคลากีฬาสถานครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันว่าสนามจะเสร็จสมบูรณ์พร้อมสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันรวมถึงการแข่งขันฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้ครับ ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณียืนยันครับสนามราชมังคลากีฬาสถานจะเสร็จทันการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมรวมถึงพิธีเปิดการแข่งขันนะครับ ซึ่งเหลืออีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านี้แล้วโดยผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานที่กำลังมีการปรับปรุงจะเสร็จทันการแข่งขันฟุตบอลชายรอบแรกและพิธีเปิดการแข่งขันแน่นอนโดยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรื้อสนามหญ้าเพื่อปูใหม่ทั้งหมดรวมถึงลู่วิ่งก็มีการปรับปรุงส่วนพื้นที่ภายนอกอย่างเรื่องห้องน้ำก็กำลังเร่งดำเนินการและการจัดฟังก์ชันต่างๆเพื่อให้มีความพร้อมรองรับการแข่งขันรวมถึงในพิธีเปิดและปิดการแข่งขันแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปก็คือเรื่องของความปลอดภัยที่จะนำกล้องวงจรปิดเข้ามาเสริมซึ่งทุกอย่างก็จะเสร็จทันอย่างแน่นอน โดยพิธีเปิดจะมีขึ้นในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้และต่อด้วยการแข่งขันฟุตบอลในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าในช่วงพิธีเปิดจะไม่มีกิจกรรมบนพื้นสนามและจะปิดพื้นหญ้า ในสนามแข่งขันเพื่อใช้ในการแสดงพิธีเปิดเพียงไม่กี่ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยความสมบูรณ์ของหญ้าจะยังอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเด็นนี้ที่หลายคนเป็นห่วงเรื่องว่าสภาพหญ้าจะเป็นอย่างไรเมื่อต้องผ่านพิธีเปิดการแข่งขันที่มีการแสดงที่มีผู้คนต้องลงไปเหยียบในพื้นสนามหญ้าท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ามีวิธีการในการบริหารจัดการที่จะทำให้หญ้ายังคงสมบูรณ์ดีมีการซักซ้อมทำความเข้าใจในส่วนนี้กับทางฝ่ายจัดการแข่งขันเรียบร้อยแล้วไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยในเรื่องนี้กันครับ
ราชมังตอนนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการทำรื้อสนามนะครับปูหญ้าใหม่ทั้งหมดนะรวมถึงลู่วิ่งนะซึ่งตอนนี้เนี่ยได้มีการเตรียมการนะครับเสร็จทันแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำต่างๆตอนนี้เร่งดำเนินการเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงคือเรื่องของหนึ่งระบบความปลอดภัยนะครับที่เราใช้ กล้องวงจรปิดต่างๆเข้ามาเสริมนะครับสองก็คือเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการจัดการแข่งขันฟุตบอลนะสามก็คือเรื่องของการต้อนรับ นักท่องเที่ยวผู้ชมต่างๆนะครับด้วยการปรับเปลี่ยนห้องน้ำแล้วก็มีการจัดฟังก์ชันต่างๆนะครับเพื่อให้มีความพร้อมในการรองรับการจัดการแข่งขันและพิธีเปิดปิดครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะเท่าเท่าที่ที่ผมทราบแต่ถ้าเป็นวันที่สิบเราก็พร้อมอยู่ดีนะเพราะว่าต้องยืนยันเลยครับว่าการเปิดการแข่งขันเนี่ยจะไม่มีการไปทำกิจกรรมในสนามนะเพราะฉะนั้นเราจะปิดหญ้าเอาไว้เนี่ยในช่วงไม่กี่ชั่วโมงนะในช่วงของพิธีการต่างๆนะแต่จะไม่มีคนลงไปเหยียบลงไปย่ำนะครับเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของหญ้าเนี่ยจะมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีความกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นแข่งวันที่สิบหรือสิบเอ็ดแต่เท่าที่ผมทราบนะครับน่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะซึ่งก็ไม่ไม่มีไม่มีประเด็นปัญหานะเนื่องจากว่าผู้ที่จะรับผิดชอบในเรื่องของพิธีเปิดเนี่ยได้มีการซักซ้อมความเข้าใจต่างๆและมีวางมีการวางแผนเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน สาม จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลา แต่บางชนิดกีฬาก็จะมีการแข่งขันก่อนวันพิธีเปิดนะครับ